ถ้าวันนี้คุณเจอหมอดูที่ทักคุณว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้น แสดงว่าคุณกำลังถูกหลอกอยู่ เพราะนั่นเป็นจิตวิทยาที่จี้ใจดำคน เพราะตัวของคนเหล่านั้นเวลาทำอะไรหรือช่วยเหลือใคร มักต้องการสิ่งตอบแทนกลับมาเสมอ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้น ถูกไหมคะ ไม่แปลกค่ะ ถ้าเขาจะทักคุณแบบนั้นไม่ต้องตกใจไปว่าเขารู้ได้อย่างไร และถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะแก้กรรมกับการทำบุญไม่ขึ้น แล้วต้องทำอย่างไร วันนี้อาจารย์ปอมีวิธีมาบอกค่ะ หนึ่ง อภัยทานค่ะ เป็นทานที่ยากที่สุด แต่ถ้าทำได้จะส่งผลดีที่สุดค่ะ สอง การให้ทานเป็นการให้อาหารสำหรับคนที่ยากไร้หรือว่าคนที่ยากจนค่ะ สาม ปล่อยชีวิตสัตว์จะเป็นสัตว์บกหรือว่าสัตว์น้ำก็ได้ตามที่เราสะดวกเลยค่ะ สี่ นะคะ จะเป็นการแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตค่ะ การทำบุญนะคะ เวลาเราทำเนี่ยเราต้องทำด้วยใจนะ ไม่ว่าเราจะช่วยเหลือใครก็ตาม อย่าหวังผลตอบแทนนะคะ ถ้าเราหวังผลตอบแทนจะทำให้เรารู้สึกว่าทำบุญไปแล้วไม่เห็นได้อะไรกลับคืนมาเลย ถ้าใครอยากจะฟังสาระดีๆที่เกี่ยวกับการทำบุญ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้อาจารย์ด้วยนะคะ